มีสุทธิรักษ์สุขเบื้องล่างลงมาแข่งเรือพังไปแล้วเลยไม่ได้มาแข่งในครั้งนี้เหลือแต่คุณสุทธิพันธ์สุขเบื้องบนทะยานเข้ามาแล้วครับเลียบชายหาดด้วยความเร็วประมาณร้อยกว่าโอ้โหทำเป็นติดน้ำนิดเดียวป๊อกได้แล้วครับ เรือทะยานไปด้วยเต็ม steam เต็ม speed เลี้ยวซ้ายด้วยความเร็ว100 กว่าเมตรต่อชั่วโมงมันจะโว้ยเฉียดทุ่นไปแค่ศอกเศษแม่เจ้าโวยอะไรกันขนาดนั้นเลี้ยวแล้วครับทุ่นด้านนอกแทบไม่มีการเลี้ยวนะครับฝีไม้ลายมือฉกาจฉกรรจ์คุณนิพันธ์สุขเบื้องบน นะครับโอ้โหเร็วจริงๆครับตอนขึ้นออกทะเลกำลังจะเลี้ยวเข้าทุ่นด้านในฟับ กับความเร็ว100 กว่ากิโลเมตรแม่หัวเรือจมน้ำไปนิดหน่อยการเลี้ยวนี่อาจจะ เบรกมากไปเลยโอ้โห สะบัดเลยครับท่านดูเลี้ยวตรงนี้นะครับอยู่ไหมแม่โอ้ยเฉียวทุ่นไปนิดเดียวครับเตรียมตัวปลดชะงักนะครับผ่านไปแล้วก็ได้เลยทันที